ตั้งใจนะคะที่จะทำให้ละเอียดนะในเรื่องของการรับเรื่องราวร้องทุกข์สถิติผลงานของมูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กสตรี ปี 2567 นะคะ ทั้งหมดเนี่ย ปีนี้นะคะปี 2567 เนี่ยเรารับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งสิ้นเนี่ย เป็นจำนวน 5,647 เรื่อง นะคะ 5,647 เรื่อง จนณวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เป็นคดีข่มขืน ก็มากอีกแล้วนะคะ790 เรื่อง ทั่วประเทศที่เรารับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะเป็นคดีของการ ทารุณกรรมทำร้ายร่างกาย 740 เรื่องนะคะ การค้ามนุษย์ค้าประเวณีเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศเนี่ยถึง257 เรื่องนะคะอาชญากรรมออนไลน์สูงขึ้นเยอะ เป็น668 เรื่องนะคะ แล้วก็ยาเสพติด210 ราย ปัญหาครอบครัวขึ้นเป็น 1,317 นะคะนอกนั้นก็เรื่องปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่อง สภาพจิตใจนะคะเรื่องแรงงาน อะไรต่างๆขอความอนุเคราะห์ขอความทำหนี้นอกระบบก็200 กว่ารายเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องขอทานเร่ร่อนก็163 ราย การศึกษาขอความช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหาในเรื่องสถานศึกษาเนี่ยถึง68 รายเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ อันนี้เรามาดูในเรื่องของการข่มขืนเนี่ยปรากฏว่า สถิติที่รับเรื่องราวร้องทุกข์การข่มขืนปี 2567 เนี่ย790 รายเนี่ย เด็กที่อายุน้อยสุด คืออายุ3 ขวบถูกอนาจารนะคะ อายุ3 ขวบเนี่ยอายุน้อยสุด2 จังหวัดค่ะคือจังหวัดนครราชสีมา1 แห่ง และจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นครราชสีมานี่ คนข้างบ้านค่ะ อายุ50ก็ทำชำเราเด็ก ส่วน ที่สุราษฎร์ธานีเด็ก3 ขวบปูเขย นะคะก็ทำชำเรานี่เราจะมองเห็นภาพได้เลยว่า เด็กเนี่ยเล็กลงไปทุกที และคนที่ กระทำเด็กเนี่ยก็คือคนใกล้ชิดคนที่ เด็กรู้จักนะคะ ส่วนในเราจะดูสถิติเด็ก อายุของผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย นะคะ สูงสุดเลยคืออายุ 11-15 ปี จะถูกข่มขืนมากที่สุด สถิติถึง 47.22% นะคะ อันดับ2คืออายุ 16-20 อันดับ3คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง10 ขวบค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น ก็กลายเป็นเด็กทั้งนั้นเลยที่ สถิติที่ถูกข่มขืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแต่ก็เราก็ยังมีสถิติผู้ที่ ถูกข่มขืนอายุมากที่สุดในปี 2567 คือ อายุ 78 ปีนะคะที่เป็นข่าว ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะที่สวมไอ้โม่งแล้วก็ข่มขืนและปัจจุบันนี้ก็ มีผู้สูงอายุสูงวัยเนี่ยประมาณ10รายที่ถูกข่มขืนก็อายุไล่เลี่ยกันแต่สูงสุดก็คือ78ปีนะคะที่มาร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีณาค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมองภาพเห็นว่าปัญหาสังคม ปัญหาของการข่มขืนเนี่ย เด็กอายุต่ำสุดแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กเสมอไปผู้สูงอายุก็สามารถที่จะถูกข่มขืนได้ ถ้าเขามีโอกาสที่จะข่มขืนนะคะไปที่เปลี่ยวที่อะไรต่างๆนี่ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะคะ กรณีที่สองก็คือการทารุณกรรมทำร้ายร่างกายเนี่ย นะคะ ทำร้ายร่างกายทารุณกรรมนี้ปีนี้ก็740รายนะคะ ซึ่ง อายุน้อยที่สุดเด็กอายุน้อยที่สุด ที่ถูกทำร้ายร่างกายอายุเพียง3เดือนค่ะ นะพ่อเลี้ยงเสพกัญชาและใบกระท่อม นะคะที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะ แล้วก็ เราก็สามารถที่เข้าช่วยเหลือนะคะโดยประสานมูลนิธิปวีณากับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปช่วยเหลืออายุมากที่สุดอายุ90ปีค่ะ นะคะที่จังหวัดปทุมธานีเหมือนกันนะ ก็ ถูก ญาตินะคะเป็นผู้ทำร้ายแล้วก็เข้าส่งเข้าสถานสงเคราะห์นะคะคนชราแล้ว นะเหยื่อที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุน้อยที่สุดอันนี้สถิติเนี่ยเราจะให้ ทุกท่านนะคะสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนเพื่อ จะเป็นข้อมูลที่เราจะสามารถที่จะอ้างอิงได้ทุกอย่างนะคะ สถิติที่ เหยื่อที่ถูกทำร้ายเนี่ยมากที่สุดเนี่ย อันดับหนึ่ง คือ แรกเกิดถึง10ปี อันดับหนึ่งเลยนะคะ สถิติที่ถูกทำร้ายคือเด็กต่ำกว่า10ขวบอ่ะ ถูกทำร้ายอันดับหนึ่ง 14% อันดับสองก็คือต่ำกว่า15ถึง10ขวบ นะคะถูกทำร้ายนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสถิติที่น่าเป็นห่วงว่า ทำไม กลายเป็นว่าเด็กเนี่ย ถูกทำร้ายทั้งสิ้นเลยทั้งข่มขืนและถูกทำร้ายนะ แล้วก็สถิติสูงสุดผู้ที่ กระทำผิดเนี่ยผู้ที่ทำร้ายนะ สูงสุดเนี่ยก็คือสามีฮะ สามีเนี่ยทำร้ายภรรยาเนี่ย 39% เลยนะ แล้วก็อันดับที่สองคือพ่อแม่ นะ พ่อแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายลูกเนี่ย มากที่สุดเป็นอันดับที่2นะคะอันดับ3คือสามีเก่านะ นี่นะคะ นี่เรามาดูค้ามนุษย์ค้าประเวณีเนี่ย257 เรื่อง257 รายเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นในประเทศ53 ราย53 รายนี้ก็คือการแจ้งเบาะแสอะไรในประเทศนะคะที่เราเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอัดปคมอะไรเงี้ยเราก็ส่ง งานไปให้ตำรวจ นี่ส่วนอีก การค้ามนุษย์ค้าประเวณีที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนี่ก็คือ ค้ามนุษย์ข้ามชาตินะคะต่างประเทศ มีทั้งหมด204 ราย ใน204 รายเนี่ยทางมูลนิธิปวีณาประสานจับมือกับกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ค่ะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้สามารถที่จะ ช่วยเหลือได้มาแล้วถึง152 รายนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวอย่างนี่เราให้ตัวอย่างเราจะมีสถิติที่ รายละเอียดให้ศึกษาอีกอันหนึ่งนะคะดูไบเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยไปกันถึง95 รายนะที่แจ้งคือไปไม่รู้เท่าไหร่ละแต่ที่แจ้งขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิขอกลับประเทศไทยเนี่ยว่าถูกบังคับค้าประเวณีเนี่ย95 รายค่ะ นะซึ่งมูลนิธิปวีณาก็ได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศกรมการกงสุล กลับมาแล้วช่วยเหลือกลับมาแล้ว71 รายนะคะ เมียนมาที่เป็นข่าว อยู่ ทุกวันนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิปวีณา25 ราย เราได้ประสานกับหน่วยงานการประสานงานชายแดนไทยเมียนมา TBC นะคะ กลับมาได้21 รายนะ บาเรน18 ราย ประสานกระทรวงการต่างประเทศกลับมาได้13 รายมาเลเซีย10 ราย ประสานกระทรวงการต่างประเทศ กลับมาได้แล้ว7 รายทางมูลนิธิประสานกันจับมือกันทำงานมีโอมานอีก10 ราย นะเราประสานมูลนิธิปวีณาประสานกระทรวงการต่างประเทศกลับมาได้7 รายเกาหลี6 ราย นะกลับมาได้แล้ว4 รายนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะแต่มีอีกเยอะเลยซึ่งเราจะให้เอกสารไปถ้า ท่านใดอยากจะไปดูข่าวไปดูรายละเอียดนะได้นะอันนี้ก็คือ สิ่งที่ เราให้เห็นนะคะปัญหาของ การค้าประเวณีค้ามนุษย์ซึ่ง คนไทยเราก็ยังอยากจะไปอยู่นะ แล้วก็โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า10 ปีแล้วนะที่ ไปดูไบเนี่ยกลายเป็นสถิติอันดับหนึ่ง นะคะที่ผู้หญิงไทยเนี่ยอยากจะไปทำงานที่นั่นและสุดท้าย นะคะก็ถูกหลอก บังคับค้าประเวณีบางคนก็ อาจจะรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรแต่ไปถึงเนี่ยมันไม่ใช่ตามนั้นแล้วก็โดนบังคับไม่ได้รับเงินด้วยนะคะและยึดพาสปอร์ตก็คือถูกขังเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทุกคนเนี่ยประชาชนเนี่ยนะคะผู้หญิงทั้งหลายที่อยากจะไป ต่างประเทศประเทศต่างๆเนี่ยให้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศหรือกระทรวงแรงงานเพื่อจะให้ รู้ว่าประเทศเนี่ยเขามีงานที่จะให้ทำจริงหรือไม่นะไม่เช่นนั้นก็จะตกเป็นเหยื่ออย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้หมดนะไม่ใช่ว่ามาถึงปวีณามาถึงกระทรวงการต่างประเทศเราสามารถที่จะช่วยได้หมดก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้นะคะ อันนี้ก็คือ อันที่สี่อันนี้สำคัญเลยนะอาชญากรรมออนไลน์ อาชญากรรมออนไลน์เนี่ยนะคะ มูลนิธิปวีณารับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งหมดนี่668เรื่องเลย นะ668เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรบ้าง ก็คือทุกวันนี้ค่ะที่หลอกให้ไปลงทุนนะฮะในรูปแบบต่างๆนะ เนี่ย318รายหลอกให้ไปเป็น call center นะที่2วันนี้มีข่าวนะดาราจีน โดนหลอกไปเนี่ยนี่ก็คือหลอกไป call center นะมาร้องขอความช่วยเหลือมูลนิธิปวีณา64ราย หลอกลงทุนต่างๆนี่ก็ นะในออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะ300กว่ารายนี่สูญเงินไปต้อง 2,000 กว่าล้านนะฮะที่ ถูกหลอกในออนไลน์ทั้งหลายนะคะที่เข้ามาขอความช่วยเหลือมูลนิธิปวีณาอันดับ3นี่น่าเป็นห่วงมากเลย ถูกหลอกให้ถ่ายภาพโป๊ คลิปวิดีโอเปลือย105รายค่ะปีที่แล้วก็ไม่น้อยไปข่าวนี้เลยนะปีนี้กลับมากขึ้นอีก105ราย นะคะนี่คือผู้หญิง นะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ การถ่ายรูปภาพโป๊คลิปโป๊คลิปวิดีโอโป๊เนี่ยถึง105รายนะคะอันต่อไปเนี่ยบัญชีม้าอันคุกคามอะไรต่างๆเนี่ยเงินกู้ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย668รายที่อาชญากรรมออนไลน์ที่ในปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นและขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณา เราก็มาดูอันนี้นะคะเรื่อง ถูกหลอกโอเคเมื่อกี้ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าถูกหลอกโอน ลงทุนเนี่ยนะฮะที่ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือแล้วเราก็ประสาน กองปราบปรามทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไปแล้วนะคะแล้วก็ DSI ด้วยนะคะอันนี้ก็ไป 2,000 รายแล้วก็มีอีกหลายๆหลายๆคดีนะ แล้วก็ในเรื่องของหลอกลวง ในเรื่องของ การ ภาพโป๊เปลือยเนี่ย สถิติเนี่ยนะฮะเชื่อไหมว่าการถ่ายภาพโป๊วิดีโอโป๊เปลือยเนี่ย เด็ก สูงสุดอันดับหนึ่งอายุ 11 ปีถึง 15 ปีค่ะ โดนหลอก นะคะโดนหลอกสูงสุดรายละเอียดมีในเอกสารที่เราจะแจกนะคะ อันดับ2ก็คือ 21 ปีถึง 25 ปี อันดับ3เนี่ยสูงสุดก็คือช่วง 16 ถึง 20 ปี เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเด็กอายุ 11 ถึง 15 เนี่ย ชอบเล่น วิดีโอ ส่งภาพโป๊เปลือยบางทีก็ต้องการ เงิน นะคะหรือว่า ต้องการมีเพื่อน แต่ว่าเขากำลังเป็นเด็กอ่ะเขาก็ต้องการที่จะ มีโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆแต่นี่ก็มี ผู้ชายเนี่ย ก็หลอกนะอาจจะไม่ใช่เอาหน้าตัวเองอ่ะเอาหน้าคนอื่นเนี่ย แล้วก็ บอกให้เขารักอะไรเงี้ยหลงอะไรต่างๆก็ให้ถอดเสื้อทีละชิ้นทีละชิ้นจนกระทั่ง เด็กเนี่ยหลงเชื่อไป สุดท้ายก็โดนข่มขู่ที่จะให้ไปนอนด้วยนั้นหรือว่าถ้าเผื่อไม่นอนก็จะส่งแต่ไปตามโรงเรียนเอาวิดีโอคลิปโป๊อะไรต่างๆนะแล้วก็มีการข่มขู่เอาเงินเรียกเงินก็มีอะไรต่างๆนี่ก็คือสิ่งที่ต้อง เตือนภัยอย่างแรงอย่างหนักเลยให้กับเด็กนะฮะค่ะ แล้วก็ผู้กระทำความผิดที่ปล่อยคลิปโป๊เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือแฟนเก่า นะฮะบางทีถ่ายรูปกันน่ะเป็นแฟนกันน่ะก็ อนุญาตให้เขาถ่ายคลิปต่างๆแต่พอจะเลิกกันเนี่ยแฟนเก่าไม่ยอมแล้วเอาคลิปไปขายเอาคลิปไปเผยแพร่นะคะก็เสียหายมากเยอะแยะมากเลยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงมากนะ ปัญหาต่อไปนี้ก็คือ เป็นปัญหา เรื่องยาเสพติดนะฮะ ยาเสพติดเนี่ยก็ ที่มาร้องทุกข์เราที่โดนทำร้ายกันนะ นี่ก็มีกลายเป็นว่าสรุปเนี่ย210 รายเนี่ย อันดับหนึ่งก็คือลูกเนี่ยติดยาเสพติด นะคะและทำร้ายพ่อแม่ ถึง 30% อันดับที่สองสามีทำร้ายภรรยาเนี่ยนะคะ 20% อันดับสามพ่อแม่ทำร้ายลูกคือมันอยู่ในวนอยู่ในนั้นน่ะ ยาเสพติดนี่คือยาเสพติดที่น่าห่วงอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันก็วนกลับมาอยู่ที่ปัญหาสังคมก็คือปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมที่มันวุ่นวายกันไปหมดก็คือปัญหาครอบครัว เพราะว่าปัญหาครอบครัวเนี่ย 1,317 รายเนี่ยที่เรารับร้องทุกข์เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการ หย่ากัน ปัญหาเรื่องหย่ากันฟ้องหย่ากันนะฮะ การค้าเลี้ยงดูบุตรแย่งบุตรกันอะไรต่างๆ 43% เลย ทะเลาะกันในครอบครัวนะ 21% ฟ้องหย่ากันก็ 10% นะคะนี่ก็คือทำให้ปัญหาครอบครัวเนี่ยเป็นปัญหาที่อ่อนแอที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ จากประสบการณ์ที่มูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กสตรีเราทำงานมานะคะ เป็นเวลาปีย่างเข้าปีที่ 26 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปัญหาเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่แต่มันเป็นตามเทคโนโลยีตามสภาพการ ของยุคโลกาภิวัตน์ของดิจิทัลที่มันเกิดขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นยุคดิจิทัลที่เข้ามาเพราะฉะนั้นการทำงานหรือว่าการปฏิบัติงานของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าของกระทรวงศึกษาธิการหน่วยราชการต่างๆเนี่ย นะคะก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ทันสมัยแล้วก็ติดตาม นะคะให้ทันต่อเหตุการณ์เพราะอย่างเช่นการที่หลอกนะหลอกผู้หญิงหลอกอะไรไปทำงานต่างประเทศ นะว่าจะไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ไปเนี่ยก็เยอะนะซึ่งเขาก็จะมีแอปมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปถึงในตำบลในชุมชนเลยนะ แต่ว่าเราหน่วยงานเราเนี่ยบางที ยังไม่ทันเนี่ยหรือจับไม่ทันก็ต้องฝากหน่วยราชการตรงนี้ด้วยนะว่า ควรจะต้อง ให้ประชาสัมพันธ์ให้มากนะให้ทุกคนได้ตระหนักว่าถ้าไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น นั้นก็มามองจากประสบการณ์ที่การทำงานทั้งหมดเนี่ย เรามามองเลยว่า ปัญหาสังคมเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ใหญ่ยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดที่มันเข้าไป สู่ เด็กเยาวชนมากมายเหลือเกินแล้วมีสถิตินะคะที่เด็กแม้แต่9 ขวบก็จะติดยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยนะ วันนี้เนี่ย11 มกราคมเป็นวันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติเนี่ยนั้นมองว่า แน่นอนที่สุดทุกคนก็ให้คำขวัญเด็ก นะคะแต่มูลนิธิเนี่ยก็ขอฝากข้อคิดให้ผู้ใหญ่ ในวันเด็ก นะคะข้อคิดผู้ใหญ่ให้วันเด็กเนี่ยต้อง เด็กเนี่ยนะ เขาคงจะไม่มีอนาคตหรอก ถ้าผู้ใหญ่อ่ะ ไม่ได้ปูทาง นะคะ ให้เขาเดิน ให้กับเด็กให้ไปสู่อนาคตที่มั่นคงนะ เด็กจะเป็นมีอนาคตเนี่ย ก็เพราะผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ นี่แหละพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนี่แหละที่จะต้องสร้างอนาคตที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีอนาคตได้เพราะฉะนั้นเดนก็เลย เขียนนะคะ ข้อคิด นะข้อคิด นี่ที่จะให้ไปเป็นคำขวัญวันเด็กเนี่ยให้กับผู้ใหญ่เนี่ยจะช่วยเหลือเด็ก คือสิ่งที่เด็ก ที่จะมีอนาคตที่ดีเจริญได้นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่ดี เพราะวันนี้ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อม มีแต่ยาเสพติดในชุมชน มีแต่ยาเสพติดเข้าไปในโรงเรียนนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เด็กเกิดมามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่อง นะคะบอลนะเรื่อง อบายมุขทั้งหลายทั้งปวง และเด็กจะดีได้ยังไงถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องให้สิ่งแวดล้อมที่ดีกับเด็กที่เขาจะเกิดมา ในผ้าขาวแบบ ผ้าขาวบริสุทธิ์เลยนะพอเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็เปื้อนแล้วนะคะ ในชุมชนเนี่ยมีแต่ยาเสพติดถามว่าเด็กจะเป็นเด็กดีไหมนะ อาจจะผ่านมาแค่ 10% อีก 90% นะไม่รู้จะดีเป็นยังไงแต่เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหมการศึกษาที่ทันสมัยนี่สำคัญยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นมองภาพเห็นว่า คน ที่มีฐานะรวยกับคนที่ยากจนเนี่ย การศึกษาก็แตกต่างกันนะคะ ก็อยากที่จะให้การศึกษาเนี่ยมีความเสมอภาคคือคนจนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสภาษาอะไรก็ตามภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรต่างๆหรือว่า ได้เรียน ในการเรียนความรู้สู่โลก สู่โลกภายนอกอะนะให้มากที่สุดที่เขาสามารถที่จะ เป็นคนที่มีฐานะรวยขึ้นมาได้นะทางเทคโนโลยีทางอะไรก็ตามก็ควรจะต้องให้การศึกษาที่ทันสมัยให้กับเด็กนะ ครอบครัว สำคัญที่สุดนะกำลังพูดถึงครอบครัวที่อ่อนแอครอบครัวที่ล่มสลายของเราเนี่ย ถ้าครอบครัวไหนที่ใส่ใจลูกเนี่ย ไม่มีหรอกค่ะลูกที่จะ มีปัญหา ครอบครัวใส่ใจเพียงใส่ใจนะไม่ต้องรวยหรอกแต่ขอใส่ใจดูแลเอาใจใส่ลูกนะคะ ถ้าผู้ปกครองทุกคนใส่ใจเด็ก นะสิ่งแวดล้อมที่ดีการศึกษาทันสมัยครอบครัวที่ใส่ใจแน่นอนเด็กไทยเจริญแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปดูคำขวัญของเด็กเราจะให้คำขวัญเด็กให้เด็กเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อผู้ใหญ่ไม่ช่วยกันปูทางให้เด็ก ไม่มีวันเลยประเทศไทยไม่มีวันที่จะมีเด็กที่จะเขาไม่รู้อนาคตเด็กจะอยู่ตรงไหนนี่คือสิ่งที่น่าห่วงอย่างยิ่งคือเด็กไทยในปัจจุบันนะคะก็ขอฝากสื่อมวลชนด้วย ที่จะช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนั้น ก็สุดท้ายนี้นั้นต้องขอขอบคุณนะคะภาครัฐภาคเอกชนประชาชน และสื่อมวลชนทุกแขนงนะที่ได้ ทำงานบูรณาการ ร่วมกับมูลนิธิปวีณาจนกระทั่งได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะถ้ามูลนิธิปวีณาไม่มีภาครัฐภาคเอกชนประชาชนสื่อมวลชนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เลยนะคะถ้าขาดความร่วมมือเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะยืนหยัดและจับมือกันนั้นก็ขอฝาก นะคะสิ่งเหล่านี้ ด้วยความจริงใจนะและมูลนิธิปวีณาก็จะร่วมทำงานกับหน่วยงานภาครัฐทุกนั้นก็ต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยท่านก็ ทำงานจริงจังเนี่ยท่านขอขอบคุณนะเพราะเรื่องหลายเรื่องของมูลนิธิปวีณาเนี่ยนั้นไม่ได้ประสานท่านเลย แต่ท่านจี้ลงไปเองนะคะถึงผู้บัญชาการอะไรต่างๆนี่ก็คือการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะเราจะต้องทำงานให้ได้นะคะมีประสิทธิภาพนะนั่นขอขอบคุณ กองบัญชาการสอบสวนกลางนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกหน่วยงานนะกองบัญชาการสอบสวนกลางปคม นะคะปอสปคบ นะคะแล้วก็ตำรวจสากล ที่ช่วยงานมูลนิธิปวีณาเนี่ยตำรวจสากลก็มีบทบาทสำคัญนะคะแล้วก็ ในส่วนของภาคตำรวจภาคทุกภาคนะสถานีตำรวจทุกแห่ง รวมทั้งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะหัวหน้าบรรพักพมจ.นะกระทรวงยุติธรรมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการต่างประเทศนะคะและหลายหน่วยงาน ขอขอบคุณประชาชนที่แจ้งเบาะแสมาทั่วประเทศนะขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะที่ได้ช่วยมูลนิธิตลอดมาจนกระทั่งเราได้ดำเนินงานมาถึงปีที่ 26 แล้วนะคะนั้นหวังว่าถ้าเราจับมือกันและทำงานเป็นรูปธรรมเรายอมรับความจริงที่จะต้องแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือแน่นอนค่ะเยาวชนของเราจะมีอนาคตอย่างแน่นอนนะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ ปีใหม่ยังไม่อวยพรไม่ต้องอวยพรมาเลยปีใหม่มาเลยนะ <laughs> แต่นี้พี่มีเอกสารนะแจกนะ เอาไปเล่นเอาไปเนี่ยอันนี้ก็คือ อันนี้ที่พี่นั่นแต่พี่จะเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งแต่มันแก้ให้เผื่อดิฉันแก้อยู่
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ค่ะก็เปิดสถิตินะคะรับเรื่องราวร้องทุกข์ของมูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะลูกเพจค่ะปีที่ผ่านมานะคะตลอดทั้งปี 2567 เนี่ยมูลนิธิปวีณานะคะก็ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์มาเกือบจะ 6,000 เคสเลยใช่ไหมคะพี่ปิง 5,647 เรื่องนะคะสถิตินะวันที่ 31 ธันวาคม 67 ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการข่มขืนนะคะ790 รายทารุณกรรมอีก700 กว่ารายนะคะค้ามนุษย์ค้าประเวณี นะคะแล้วก็เป็นอาชญากรรมออนไลน์อันนี้น่าเป็นห่วงทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าทางมูลนิธินะคะทำงานมาตลอดทั้งปีเนี่ยในแต่ละเคสที่ดูแลมานะคะก็
แล้วก็พยายามที่จะเน้น
อยากที่จะ
ให้ผู้ใหญ่
ค่ะ
นะ ฝากข้อคิดแล้วก็ ให้กับวันเด็กแห่งชาติ
ฝาก
สิ่งแวดล้อมที่ดีการศึกษาที่ทันสมัย
ก็
ครอบครัวที่ใส่ใจเป็นแฟนของเรา
ในวันเด็กแห่งชาตินี้นะคะต้องฝากข้อคิดให้กับผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอนาคตของเด็กๆเนี่ย
จบยังจะไม่แจก
ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยนะคะก็การทำงานของมูลนิธิปวีณาตลอดปี
แจกเลย
2567 ค่ะกับ 6,000 กว่าเคสนะคะแล้วก็ในปีนี้
อันนี้เป็นอันไหนอ่ะเป็นคู่เหรอ
เราก็เชื่อว่าทางมูลนิธิปวีณานะคะก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆช่วยเหลือทุกคนทั้งเด็กและสตรีนะคะแต่ยังไงก็ต้องฝากทางพ่อแม่ผู้ปกครองสังคมทุกๆคนร่วมกันนะคะดูแลสังคมนี้ให้ดีๆเนาะเพราะว่าเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงทั้งการข่มขืนการทารุณกรรมอะไรต่างๆเด็กค่ะตกเป็นเหยื่อไม่น้อยเลยนะคะลูกเพจค่ะ
เป็นปากกาเนี่ย
ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะลูกเพจค่ะก็ ขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวปีนี้เราติดตามการทำงานของมูลนิธิปวีณากันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ